มันหน้าหนาวอยู่บ่นี่ ร้อนคักแท้
ปริม ปริม ปริม
เอ้า ไอ้ฝน
โอ้ย
อิหยังของมึงนี่
โอ้ย นางแฮงโพดดากทัง
มาแต่ไสนี่
โอ้ย มาแต่เฮือนละ
มาหากูตอนนี้เนี่ยนะ
เอ้า ก็มาหามึง ตอนใดก็ได้ตั๋ว กูอยากมา
มีหยังนี่
มีเรื่องเว้าพื้นคน
อีกแล้วบ่
เออ
ไผอีก
โอ้ย กูละซังแม่ใหญ่ข้างบ้านกูนั่น มึงเคยเห็นลาวบ่ แม่ใหญ่เฒ่าๆ เคี้ยวหมากดีๆ นั่น
แถวบ้านมึงผู้เฒ่าหลายเด้
โอ้ย มีแม่ใหญ่อันเดียว แม่ใหญ่หมา แม่ใหญ่หมาล่ะ เคี้ยวหมากจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนั่น เว้าพื้นคนดีแท้นั่น ปากเพิ่นนั่นจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ บ่เซาจักเทื่อ
โอ้ย ก็ให้ลาวเว้าแหน่ ก็ลาวเฒ่าแล้ว ลาวบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ลาวบ่ได้ไปไส
โอ้ย เว้าให้เทื่อสองเทื่อกูสิบ่ว่าดอก กูก็พยายามทำใจให้ชินอยู่ แต่กูก็บ่ชินจักเทื่อ ลาวเว้าดูเกินไป
มึงก็บ่เปิดกับลาวโลด
เปิดจั่งใดล่ะ ลาวเฒ่าแล้ว
เอ้า เฒ่าแล้วแฮ่งดีตั๋ว จั่งสิสู้ได้
กูก็ย้านลาวตายหั้นติ
เอ้า
แต่กูก็อดซังลาวบ่ได้แหม
แล้วลาวเว้าพื้นมึงเรื่องหยัง
เว้าพื้นเฮาจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าเฮาทุกข์ ทุกข์หลาย เพิ่นมั่งเพิ่นมีเด้ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า บ่อยากมาแนมมาแยงมาเบิ่งเฮาดอก แต่กี้หั้นนะ ว่ามันญาติพี่น้องกัน แต่กี้นั่นลาวก็บ่มีหยังดอก
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มมีแหน่ อันลูกเต้าเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯกรุงไทยแหน่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมี ก็เว้าให้กู เว้าให้แม่กูจั่งซั้นจั่งซี้ กูนี่บ่มีปัญญาไปเฮ็ดงานในหมอกในเมือง อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยคือลูกเพิ่นบ่
เป็นตาซังอีหลีเนาะ
ลูกเพิ่นกลับมาแต่ละเทื่อนั่น ขับรถใหญ่มา ทองเส้นส่ำพี้ จักแม่นทองตลาดนัดหรือทองหยังดอก
โอ้ย มึงก็บ่บอกลาวแหน่ว่าเก็บปากไว้กินข้าวเถาะ
กูก็อยากเว้าอยู่หั่นล่ะ
อีกจักหน่อยก็เข้าโลงแล้ว มึงก็ว่าติล่ะ
เก็บปากไว้เคี้ยวหมากเถาะ กูสิว่า
เออ ไปเลยนี่ กลับบ้านไปมึงไปเว้าใส่ลาวโลด ลาวเถียงมึงบ่ได้บ่ดอก พอลาวสิอ้าปากเถียงมึงก็บอกไปเลยว่าระวังความดันจะขึ้นเด้อยายเด้อ
จั่งว่ากูซังนั่นติ ปานเพิ่นสิบ่ตาย
เออ
ปานเพิ่นสิบ่ตาย
มึงก็บ่บอกลาวแหน่ว่าถ้าลาวตายนั่น ผู้เบิ่งก็สิผู้เฮือนใกล้ๆนี่ตั๋ว กว่าลูกกว่าหลานสิมา สิบ่ขึ้นอืดตายก่อนบ่ยาย กูว่า
แฮ่งอยู่ผู้เดียวอยู่
เออ
อยู่ผู้เดียวได้นั่น แต่ว่าเก่ง เก่งหลาย สักไม้เท้ามาแต่ละมื้อนะ บ่มาเฮ็ดหยังดอก มาส่องเบิ่งแต่กู แนมว่ากูสิเฮ็ดอิหยังแหน่
เขาเป็นห่วงมึงหรือเปล่า
ก็ห่วงกูเกิน ห่วงกูเกินบ่
เป็นห่วงมึงเด้ฝน
บางเทื่อนั่น กูจักสิเว้านำจั่งใดดี โอ๊ย เว้าแล้ว
โอ๊ย
หงุดหงิด
งง
เซาเว้าดอก
อิหยังของมึงวะ มาจ่มให้กูฟัง
ก็มาจ่ม มาจ่ม กูสิไปจ่มทางใดได้ นอกจากมาจ่มนำมึง
โอ๊ยเป็นกูนะกูบ่มาจ่มให้มึงฟังดอกกูใส่เลาโลด ปากแนวนั้นมึงก็บอกไป
มึงว่างบ่ซั้นมื้อนี้
เป็นหยัง
ไปใส่เลาให้กูแหน่
เอ้าแล้วเขาก็บ่ได้มานินทากูเนาะ
ก็มึงเป็นหมู่กู มึงต้องเดือดร้อนแทนกู
โอ๊ยกูบ่ได้ชื่อฝนเนาะ เอาไว้มื้อใดเลานินทากูนี่นะเดี๋ยวกูจัดการเลย
เดี๋ยวกูสิ เว้าให้เลาฟังว่า มีอีหนึ่งเด้อชื่อปิมนั่น บ้านข้างข้างข้อยนั่นล่ะ เจ้าเว้าพื้นมันแหน่
อืม
เว้าพื้นแต่ข้อยหลายเจ้าบ่เมื่อยบ่
เออ เออให้เลาเอ่ยปาก
อ้าย
เอ่ยชื่อกูมาก่อนเดี๋ยวกูสิไปจัดการเลาฮอดหม้องเลย อิหยังมีแค่เรื่องนี้นี่บ่
เออ แต่ว่ามื้อนี้กูก็ไปหาหมอมานำเดะมึง
อืมเป็นจั่งใดไปหาหมอ
ก็คือเก่าหมอแค่นัดตรวจเลือด นัดฟังผลเลือดแหม
หมอ ผู้หล่อหล่อนั่นบ่
ผู้เก่า
โอ๊ยกูละอยาก
กูเลยบ่เคยผิดนัดเลยเดะมึง
กูละอยากป่วยคือกัน
กูนี่ผิดนัดไม่ได้เลยเพราะหมอคนนั้นหล่อมาก
อืมอืม จั่งใด
ไปฟังผลเลือด พอผลเลือดออกมาแหมปิม
อืม
มึงรู้บ่ กูนี่แทบยืนบ่ไหว
เป็นหยังค่าเลือดมึงมันบ่ดีบ่
บ่แม่น ก็ดีอยู่หั้นล่ะค่าเลือดกูน่ะ
เอ้า แล้ว ค่าตรวจมันแพงบ่
ก็บ่แม่นอีกนั่นล่ะ ค่าตรวจก็30 บาท โรงพยาบาลรัฐเนาะ
หรือว่า
สิไปแพงอิหยัง
มีโรคข้างเคียงบ่รึจั่งใด
โรคข้างเคียงกูก็บ่มี ร่างกายหนูปกติแข็งแรงดี
เป็นหยัง อิหยังของมึง ค่าเลือดก็ดี ก็บ่ได้มีโรคแทรกซ้อน แล้วเป็นหยังถึง ยืนบ่ได้
มึงสิให้กูยืนจั่งใด หมอหล่อหล่อนั่นบอกกูว่า นั่งรอก่อนนะครับ1 ชั่วโมง ผลเลือดถึงจะออก
โอ๊ยจั่งแม่นมึงมุดนั่งอยู่หั้นเนาะ
ขำๆ กูก็เลยนั่งหั้นติ แทบยืนไม่ไหว ก็นั่งตั่ว
บ่ก็นั่งอยู่หั้นเลยบ่ต้องเมือแล้วเรือนมึงน่ะ
ทีแรกกูก็นั่งโดนเติบล่ะ หมอเมือกูก็เลยเมือ
โอ๊ยเขาฟ้าวไปหาเมียเขาติน่ะ
ก็บ่รู้ล่ะ
โอ๊ยแต่ละมื้อแต่ละวันนะเอาแต่เรื่องไร้สาระมาเว้าให้กูฟัง
ขำขำปิมมึงอย่าไป
เมือบ้านมึงไปไป
บ่ กูซีเรียสกับแม่ใหญ่หมาก็พอแรงล่ะ
ไปหายายอัดหา ไป
กูซีเรียสกับแม่ใหญ่หมาก็พอแรงล่ะ
ตอนนี้กูซีเรียสกับมึงเนี่ย
โอ้ ปิมขำขำ
โอ๊ย